We are in the gas station. Normally, the gas station on the way to out of Bangkok, many provinces it will be busy. ข้าวราดข้าว
Sure, yes, Thai boxing. Between the King Cobra and the Snake Shaman King Cobra Boxing Joe Boxer Mister ก้อมชัย sixty-four year old ของคนยาวลำตัวการเข้าหาคุกเข่าขยับเข้าหาคู่ต่อสู้ข้างหน้าขณะที่มันแผ่ระเบียดต่อยระวังคู่ต่อสู้สวนหมัดมา One King Cobra person can give one hundred eight people Mister ก้อมชัยคุกเข่าก้มหน้า ขยับและสกิดที่กลางลำตัวแต่ที่ต้นหางกันไม่ถูกไม่ดีสามสิบนาทีก็มีโอกาสไปกระทบไหล่กับยมทูตเพราะว่าโวนั้นเอาจริงคนแก้หยอกล้อเบาๆดึงหางแต่โคนหางเบาๆตั้งแต่ชกโอ้ยเฉียด
We drove the car up here. There. Go, go, go. Okay, now I need to go walk down. I'm walking down the step. You can see the Buddha behind me and the step very slow. Everybody, I think they almost down.
มิ้นนะครับดูน้องมิ้นนะครับน้องๆจากโคราชนะเพิ่งมาถึงนี่นั่งลงโพสการออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์เป็นห่วงกลมๆนะครับป้อนกันได้เลยครับสำหรับอาหารท่านใดอยากให้เป็นอยากให้สตางค์นะบางท่านคงจะไม่เชื่อว่าน้องตังน้องช้างนะฮะน้องสตางค์ จะมีความสามารถด้านการเก็บเงินได้หรือเปล่า ไม่เชื่อก็ลองให้ดูก็ได้เป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะทุกบาทด้วย ดูความสามารถนะครับลีลาได้ดูแน่นอนนะครับถ้ามาหลังสิบเอ็ดโมงก็คงจะไม่ทันนะฮะรอดูรอบบ่าย รอบแรกสิบโมง
นั่นแหละครับ โรคประเภทอย่างนี้นะครับพ่นพิษไม่ได้ แต่ถ้ากัดแล้วก็ไม่เกินสิบห้านาทีแน่นอนครับ ถ้าตูมไปไม่ทันแน่นอนครับนี่ออกมาอีกแล้วครับสองตัวครับสวยมากครับ ครับดู ถ้าลงไม่ทันก็โดนแน่นอนแล้วครับคนสู้กับงูนะครับระวังนี่ครับ ดูตัวนี้บ้างครับ เสียงอย่างนี้ครับเป็นเสียงขู่ของงูระวังนะครับ นี่ตัวนี้เอามาจากขอนแก่นนะครับเอามาจากสวนงูจงอางเขาครับเขาให้มาครับ อ้าปากเห็นไหมครับ ครับขอจับหน่อยขอโทษหน่อยนะครับจับเลยด้วยเชิญครับจับเลยครับ เห็นไหมครับอยู่ที่นี่ครับโชว์งูอยู่ที่นี่ครับนิ้วชี้นิดเดียวครับจะกดหัวงูให้ดูครับกดได้ก็จับได้แต่ยังไม่จับโชว์เฉยๆครับ ครับครับเชิญครับ นิ้วชี้นิดเดียวครับ ระวังนะครับ ระวังนะครับใจเย็น โอ้ ลงแล้วครับแค่นี้ก็จับได้แล้วครับถ้าจะจับครับแต่ยังไม่จับครับปล่อยครับ ระวังครับฉุนงูลอยฟ้าครับทำได้คนเดียวคืออาจารย์สุเมธครับไม่จับหัวงูครับงูสามารถร้องกลับได้ทุกขณะนะครับ แบบในป้ายนะครับ ระวังนะครับ ครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สวัสดีครับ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  เอาละครับต่อไปนะครับฉากนี้ครับ จะให้อาจารย์สุเมธนะครับจูบปากงูให้ดูครับอืม ครับ ครับ จูบที่หัวที่ปากแถวนั้นแหละครับ ครับแล้วกันกับระวังนะครับ ระวังนะครับใจเย็น
จับแน่นๆนะคะ
ใจเย็นครับ นี่จับแล้วครับ เห็น ต่อมา ครับ นี่แค่นี้นะครับ ไม่ถึงซีซีด้วยซ้ำนะครับนิดเดียวเองครับ แค่นี้เองครับ หกคนหรือเจ็ดคนแล้วครับรับรองตายหมดครับไม่เหลือครับมีแผลมีอะไรนิดหน่อยครับเอาพิษไปจับแผลก็ตายครับ
โอเค พอ นี่นะครับ Noodle ครับ Cut Too big
ไม่ใช่
One point
หั่นหมดเธอไม่ต้องหั่นหมด
ก็ใส่ปากอ้าว